สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวย แม่น้อยผ้ารวยสี ผ้าไปตามลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นขอมา ทางอาจารย์เพิ่นจัดให้ทันทีเนาะค่ะ ขอปุ๊บจัดให้ปั๊บค่ะ ลาวสตาร์มื้อวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ก็มาไปเบิ่งนำกันว่าทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นได้แนวทางลาวสตาร์โตใดมื้อนี้ เพิ่นสิได้จักคู่จักหางก็มาไปเบิ่ง มาไปฟังนำกันเนาะค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มาค่ะมาไป ฟังอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีจ้า เป็นได้สบายดีว่าแอดมิน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อยู่ ในประเทศหรือต่างประเทศไปได้สบายดีทุกผู้ทุกคนบ่เนาะพวกมันกับบ่เนาะเมื่อวานเนี่ย ทั้ง ลาวสตาร์ทั้ง รัฐบาลไทยเฮามันกันบ่เนาะ เอฟ ซี
ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็สิหมานอยู่นั่นละอาจารย์
นี่ ก็ กลับมาใหม่อีกครั้งเนาะลาวสตาร์เนาะที่ ห่างเหินกันไปโดนนานเนาะก็ ก็สิเกือบปีพุ่นละมั้ง ที่ไปก็ได้ หกเจ็ดเดือนพุ่นละเนาะที่ผ่านๆไปบ่ก็
แม่น
เฮาก็เฮ็ดมา คนมาบ่เฮ็ด อันนี้ เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้
ขอปุ๊บจัดให้ปั๊บเลยบ่
อ่าบ่เป็นหยัง ปุ๊บจัดให้ปั๊บแต่ว่าเป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี บ่แม่นว่าเฮาสิ ให้ปุ๊บถึงปั๊บมันก็บ่แม่นต้องพิจารณาไปเบิ่งหลายท่านหลายอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าเฮา เป็นแนวทาง เฮามักเข้าสอบแนวนี้เฮาก็ว่าไปซั่นละ ผู้บ่มักบ่สอบก็ผ่าน บ่มีว่ากันนะเนาะเอามาเข้าเรื่องเฮาเลยเอาแต่ลาวสตาร์วันที่สิบเจ็ดนี่เนาะ
ค่ะ
เดือนห้านี่ก็ วันนี้เด่น สามหกเก้า
เด่น
ครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้าเย้นะ ซิ่งอะ สิเจาะสิวิ่งสิวิ่งสิลูดอะ ระหว่างหกกับเก้านี่แหละ หกเก้าเนี่ย
วิ่งหกกับเก้าเนาะ
หกเก้า เออหกกับเก้าหรือว่าสีลวดเก้าลวดหกกา นี่มาแท้แน่นอนอยู่แล้วล่ะเลขเปลี่ยนเท่านี่นะ โอเค อ่าสองตัวบน
อ่า สองตัวบน
สองตัวบน ตรงๆเด้อพี่น้องเอ้ยตรงๆเด้อเลข กะ แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะเฮาก็ว่าไปเนาะบนนี่ละบนล่างนี่ละเอา สามห้าหกห้า
สามห้าหกห้าค่ะ
เก้าห้าสามเอ็ด
เก้าห้าสามแปดค่ะ
หกเก้าแปด
หกแปดเก้าแปดค่ะ
เน้นก็เก้าห้ากับแปดที่เน้นให้เด้อ สองตัว
เก้าห้ากับหกแปดเนาะค่ะ
แงน ตัวเจ็ดหกแปดเก้าห้า
สามตัวเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าห้า
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
ลองไว้กันไว้
ค่ะตัวสี่เจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวกันบ่ค่ะ
เออ เป็นตัวกันตัวร่องไว้กะแล้วกะเล่นก็ได้บ่เล่นก็ได้มันกะเอาเป็นตัวกันไว้ เลขกะ ที่อยู่ สามที่ตัวนี่ละที่ที่เรียนนะนะ
ค่ะ
สองตัวบนนะนะแต่ว่าเน้นให้เก้าห้าเก้าหกคำว่าสี่ตัวที่หกห้าเก้าแปดนี่นะแต่เก้าแปดมันออกไปแล้วเมื่อวานนี่ มันออกไปเลขล่างแล้วเมื่อวานนี่นะ เมื่อวานเลขล่างตาออกสองหกสามเนี่ยเมื่อวานนี่ ล่างเก้าแปดมันก็มันมีตัวเล่นได้แค่เก้าห้ากับหกแปดเมื่อนี้นะเฮาก็วิ่งลูดกะ มักหกมักเก้าก็ว่ากันไป
ค่ะ
หรือมักสามก็ว่ากันไปนี่ก็มีอาจารย์เราไปเบิ่งใส่กันเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าก็สิเฮ็ดให้มีเลขติดพร้อมเลขติด
ค่ะ
ของลาวสตาร์ หรือว่า เอฟ ซี มักเลขหลายตัวเลขขั้วนี่ ก็ตรงๆบ่มีพลาด
ตรงๆบ่มีพลาด
เพราะว่าลาวสตาร์ เออเพราะว่าลาวสตาร์ อะไรล่ะ ลาวพัฒนาเพราะมันเลขหลายสุดเนาะเลขขั้วเนาะมันสิถือตลอดตรงๆน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบหกเข้าไปตัดออกเลขเขามีอยู่สามสิบหกชุด เข้ามาตัดออกแล้วสิเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เก้าสองสิบแปดสิบแปดชุดสิบแปดไปยี่สิบยี่สิบแล้วก็ตัดเลขต่อออกไปให้เหลืออยู่สิบหกชุด สิบหกให้เหลืออยู่สิบสอง หรือว่า
ค่ะ
เอฟ ซี สิเอาแบบใดการอยากเบิ่งก็ขอมาบ่มาร่วงให้ดอก มันมีอยู่ในแอมันมีเด็กอยู่สุดตัวมีเด็กอยู่สิบสองแต่สิบสองคนมันก็เรียนได้ไปกลับเนาะ
ค่ะ
เอาจะคอยขึ้นแบบที่แล้วมันทีเวลาที่จอกอะได้ไปให้แอดมินเราไปลงซะก่อน
มื้อนี้
ที่ได้ก็ติดต่อมาทางแอดมินหน่อยนี่ละ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกลงมื้อแรกเนาะลาวสตาร์กับลาวพัฒนาเนาะ
จ้าเพราะว่าเอากับผ่านมาหลายเดือนเนาะห่างเหิน
F เอฟ ซี เก่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เรียกร้องเฮาก็จัดให้เนาะค่ะอาจารย์
เอ๊ะแล้วเฮา มากแม่มากกับมารถดู เอซี่แม่น้อยพารวยนี่ละบ่พลาด
ค่ะ
เลขเลขคน ละ
โอ้ย เสียง ไปแล้ว
ไป
เสียงบ่มีเสียงแล้ว <laughs> สัญญาณบ่มีแล้ว เอาท้ายคลิป เพิ่นก็พอสิเข้าใจแน่แล้วล่ะเสียงมันบ่ค่อยดี ท้ายคลิปมีหยังสิฝาก
แม่นเอาสุดท้ายเลยครับ เอาคอยเอฟซีโซกโซกกันมันหมานกันเด้อมื้อนี้เด้อเอารุ่นกันในอีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ละข้างหน้านี่ละแล้วเมื่อ วันหลังเราก็คุยกันใหม่เนาะเอาโชคดีจ้าโชคดีโชคดีหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า นี่เนาะค่ะคือแนวทางลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุ เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เลขเด่น สามหกเก้า วิ่งรูดนี่ก็หกกับเก้าเนาะค่ะระหว่างหกกับเก้านี่เลือกเอาว่าสั้นอาจารย์เพิ่นว่า สองตัวบน กะ บวกล่างไปน้ำแน่ก็ดีเนาะค่ะเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายคู่หลายหาง เลขมันก็มีอยู่หกคู่หนึ่งตัวเพิ่นเน้นให้ก็มีแค่สองคู่สองหางเนาะค่ะ สองตัวก็มีสามห้าหกห้าเก้าห้าสามแปดหกแปดเก้าแปด ตัวเพิ่นเน้นเพิ่น เด่นให้ก็คือเก้าห้ากับหกแปดนี่เนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวก็มีอยู่สามคู่สามหาง ตัวเน้นของเพิ่นก็สิมีอยู่สองคู่สองหางเนาะค่ะก็สิมี เจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าห้า นี่คือตัวเน้นของ เลขสามตัวเนาะค่ะ สำหรับสี่เจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวกันตัวรองว่าซั่น เอฟ ซี เฮาก็เล่นไปหมดทุกตัวโลดก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่หลายคู่หลายหางเนาะค่ะ ก็ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเฮาจัดให้สำหรับผู้ที่มักค่ะ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นขอมา ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็จัดให้ ถืกบ่ถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะมื้อแรกนี่ก็ให้เบิ่งให้แนมไปซะก่อนให้แนมไปจัก สองมื้อสามมื้อเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเฮาก็จั่งค่อยคิดลงทุน สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ